สวัสดีครับ
ฮัลโหล
ขอสายคุณธารินีครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมธีรวัฒน์นะพี่ช่างไฟที่จะไปเปลี่ยนมิเตอร์ให้พี่
ค่ะ
โอเค อันนี้ช่วงบ่ายมีคนอยู่ใช่ไหมพี่ จะได้ให้สับคัทเอาท์ลงก่อนที่ผมจะตัดไฟ ป้องกันไฟมันกระชากเข้าเครื่องใช้ไฟฟ้า
ค่ะ
โอเค โอเค ตรงนี้เปลี่ยนเป็นตัวดิจิตอลให้นะพี่ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายหรอกใช้ประกันหม้อเดิมลองแจ้งไปยัง
อะไรนะคะ
ไอ้ตรงนี้เปลี่ยนเป็นตัวดิจิตอลให้พี่ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายหรอกใช้ประกันจากหม้อเดิมพี่
ค่ะ
อืมอืมไอ้ส่วนหม้อดิจิตอลฟรีเนี่ยผมรบกวนนิดนึงพี่ พี่ช่วยแจ้งชื่อเบอร์โทรบ้านเลขที่เข้ามาที่การไฟฟ้าระยองให้หน่อย เพื่อรับสิทธิ์หม้อตรงนี้เดี๋ยวลงใบรับประกันใหม่หม้อตัวใหม่ไว้ให้ด้วย ฮัลโหลพี่
เอาแล้ว ที่การไฟฟ้าเขาไม่มีที่อยู่มีอะไรอยู่แล้วเหรอ
อ๋อมีมีมีครับพี่มีหมดแหละ แต่ว่าให้พี่พิมพ์มาเป็นลายลักษณ์อักษรให้การไฟฟ้าเขาหน่อยพี่ เพื่อเป็นการไอเบิกหม้อจากไอเจ้าบ้าน
พิมพ์ที่ไหนคะ
ไอในไลน์แจ้งปัญหาของการไฟฟ้าระยองก็ได้พี่ พี่พิมพ์มาเลย แค่ชื่อเบอร์โทรบ้านเลขที่แล้วบอกว่าขอรับสิทธิ์หม้อดิจิตอลแค่นั้นแหละพี่เขาก็ทำให้แล้ว
เอ้ยแล้วทำไมมันต้องเปลี่ยนเนี่ยไม่เข้าใจ
อ๋อ เดี๋ยวผมดูตารางก่อน ไอในตารางคือคนจดหน่วยมิเตอร์แจ้งชำรุดมาตั้งแต่ประมาณช่วงต้นเดือนแล้วพี่เหมือนมันอ่านค่า เอฟ ที ไม่ตรงอ่ะพี่ เลยจะเปลี่ยนตัวใหม่ที่เป็นตัวดิจิตอลที่มีโครงการของรัฐให้ คือมันอ่านค่าไฟไม่เสถียรนั่นแหละเหมือนเราใช้น้อยแต่ว่ามันอ่านหน่วยออกมาเยอะกว่าปกติ อืม ฮัลโหลพี่
อ่า
เออนั่นแหละสาเหตุที่จะต้องเปลี่ยน และอย่างมันก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายหรอกพี่มันก็เป็นหม้อฟรีจากโครงการของรัฐนั่นแหละ ก็คืออนาคตมันจะเป็นตัวดิจิตอลอยู่แล้ว ให้หมดทุกหลังคาเรือนตอนนี้ก็ไล่เปลี่ยนไปเรื่อยๆพี่ไอ้ตามบ้านที่รับแจ้งให้ไปเปลี่ยนก่อนเพราะว่างบประมาณมันยังมีมาไม่พอทุกหลังคาเรือนหรอก อ้าวเงียบไปแล้วตกลงเข้าใจยังเนี่ยพี่ ไม่เข้าใจตรงไหนถามกลับมาได้พี่ไม่เงียบอย่างนี้ผมคุยกับใครเนี่ย <laughs> ปล่อยผมพูดอยู่คนเดียว
แล้วลายลายลายอะไรนะ
<laughs> อ๋อถ้าไม่มีไอ้ไลน์ของการไฟฟ้าอะไรพี่ถ้าไม่มีผมแจ้ง ไอ ดี ให้แล้วพี่ก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนไลน์แล้วก็แจ้งให้ผมหน่อย
ค่ะ
อ่า ไอ ดี จะเป็น ไอ พี อี เอ หนึ่งหนึ่งสองห้าแค่นั้นแหละ ไอ ดี ไลน์ง่ายๆอ่า
ค่ะ
พี อี เอ หนึ่งหนึ่งสองห้านะพี่จดหรือจำหรือไง
เดี๋ยวกำลังหาที่จดอยู่
อ๋ออ๋อได้ปากกาแล้วบอกผมงั้นนะ
ค่ะ
อ่า พี อี เอ พิมพ์เล็กพี่
ค่ะ
แล้วก็หนึ่งหนึ่งสองห้าแค่นั้นแหละพี่ ไอ ดี ไลน์
ค่ะ
อ่าแล้วพี่ก็แจ้งเข้าไปเลยขอรับสิทธิ์หม้อดิจิตอลฟรีชื่อเบอร์โทรเลขที่ง่ายๆแค่นั้น จะทำให้ครับพี่เดี๋ยวผมไปใกล้ถึงบ้านผมโทรหาอีกทีพี่
ค่ะ ค่ะ
ติดปัญหาตรงไหนก็โทรหาผมได้พี่เบอร์นี้เลยธีรวัตร
ค่ะ
ครับพี่สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะเออพอดีไม่รู้จะโทรไปที่ไหนก็เลยโทรมาที่เนี่ยค่ะจะสอบถามว่าพอดีวันเนี้ยมันมีเบอร์เข้ามาบอกว่าจะมาเปลี่ยนมิเตอร์ให้อะค่ะ
อาชีพร้อยเปอร์เซ็นต์ครับทางเราไม่มีการติดต่อกลับไปก่อนนะครับถ้าพี่ไม่มาทำเรื่องนะครับ
ไม่ อ๋อเขาบอกว่าไอ้ทางที่จดมิเตอร์อะคนจดมิเตอร์ไปแจ้งว่ามิเตอร์มีการขัดข้องเขาก็เลยจะมาเปลี่ยนให้อะค่ะ
นั่นนั่นแหละครับ ทางเราทางเราจะไม่ติดต่อหาพี่ก่อนนะครับถ้าพี่ไม่ไม่แจ้งการขัดข้องการเข้ามานะครับ
อ๋อ
ส่วนถ้ามิเตอร์ชำรุดแล้วคนจดหน่วยแจ้งอะครับเขาเขาจะไม่โทรหาพี่ก่อนนะครับเขาจะไปที่หน้าบ้านแล้วก็ถ้าเจอพี่เขาก็จะบอกว่าดับไฟแป๊บหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
ครับเขาคือมิจฉาชีพนะครับเขาจะโทรหาพี่แล้วให้พี่ add ไลน์นะครับแล้วเขาบอกว่าจะคืนเงินประกันให้
อ๋ออันนี้เขาไม่คืนเงินประกันเขาบอกว่าเดี๋ยวบ่ายเนี้ยเขาจะเข้าเอามิเตอร์มาเปลี่ยนแต่ว่าให้แจ้งเข้าไปในไลน์ว่าขอมิเตอร์ใหม่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
นั่นแหละครับเขาคือมิจฉาชีพครับคือกลลวงของเขานะครับ
อืม อืมค่ะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ